ตัวเต็มของ Black Clover ในตอนที่สามสี่หนึ่งเริ่มต้นมาด้วยการแนะนำกลุ่มเลือดเซนทั้งสามโดยที่คนแรกนั่นคือนินจาสาวแก้วอิมาริโคมารินักบวชร่างยักษ์โอคาไดไซมอนและก็ผู้ที่สวมหน้ากากยักษ์ฮาเนกาสุจิโจโซ โดยทั้งสามคนนี้นั้นรับหน้าที่มาสอนเซเทนให้กับแอตตาแต่ว่าทุกครั้งที่พวกเขานั้นต่อสู้กันแอตตาเนี่ยก็ลงไปนอนกับพื้นทุกครั้งไซมอนก็เลยพูดขึ้นมานะว่านี่ใช่ไหมชาวต่างชาติที่ท่านริวยะพูดถึงน่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ส่วนคอมมารีนั้นเข้ามาดูแอตตาที่นอนสลบพร้อมกับบอกนะว่าฉันชอบชะมัดสีผมของเขานั้นดูเป็นธรรมชาติมากเลยไม่ใช่หรือไง ทุกคนในประเทศของนายได้มีสีผมแบบนี้หมดเลยหรือเปล่า แอตตาที่กำลังถูกปลาทองรักษาก็เลยบอกนะว่าไม่นะบางคนก็มีผมสีเงินสีส้มแล้วก็สีอื่นอีกมากมาย โจโซก็เลยพูดขึ้นมานะว่าอิมาริทำไมเธอต้องแต่งหน้าแล้วก็แต่งกายฉูดฉาดขนาดนั้น เธอบอกว่าเธอนั้นเป็นนินจาแต่ว่าเธอนะไม่เห็นจะทำตัวเหมือนกับนินจาเลยสักนิด โคมาริก็เลยบอกนะว่าที่นายล่ะยังใส่หน้ากากประหลาดประหลาดอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ใช่หรือไง บางครั้งนั้นก็ต้องหลับหูหลับตาแล้วก็อย่าคิดมากเรื่องนี้นะไซมอนก็เลยบอกนะว่าเธอนะกำลังบิดเบือนสิ่งที่ผู้คนในประเทศนี้เป็นอยู่ไม่ใช่หรือไง โคมาริก็เลยบอกนะว่าสิ่งที่ประเทศนี้ขาดไปนะนั่นคือ energy ยังไงล่ะ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ฉันทำทุกอย่างให้เต็มที่อยู่ตลอดเวลา และหลังจากนั้นริวโดนั้นก็ได้เข้ามาแล้วก็บอกนะว่าฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ชอบความฉูดฉาดและก็ตื่นเต้นแบบนั้นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้สนุกสนานแล้วก็ขอโทษด้วยที่เข้ามาขัดจังหวะเพราะว่าดูเหมือนพวกนายสามคนกำลังยุ่งอยู่สินะ ทั้งสามคนก็เลยตอบกลับมานะว่าท่านริวยะเพื่อคุณแล้วพวกเราจะทำทุกอย่างดังนั้นพวกเราจะทำต่อไปเต็มที่แอตตาไม่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยบอกนะว่าเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นขอความกรุณาด้วย แต่ภาพกลับไปที่เวลากลางคืนในตอนนั้นแอตตากำลังมองดูดวงจันทร์แล้วคิดนะว่าพวกเขาซัดฉันลงกับพื้นและตั้งแต่พวกเขาเข้ามานะไม่มีสักคนที่ใช้เวทมนต์หรือว่าอาคมกับฉัน พวกเขาเรียกมันว่าเซเทนมันเป็นความสามารถที่วิเศษมากซึ่งจากการต่อสู้กับพวกเขาทำให้ฉันรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีวิธีในการใช้เซเทนที่ต่างกัน สมมติว่าแต่ละคนมีพลังเซเทนอยู่สิบบางคนอาจจะเตะสองครั้งแต่ว่าแรงเตะนั้นมีพลังเซเทนครั้งละห้าแต่บางคนอาจจะต่อยห้าครั้งและใส่พลังเซเทนแต่ละหมัดออกไปหมัดละสองหน่วยแถมฉันยังต้องคอยหาช่องโหว่เวลาต่อสู้ มันเป็นเรื่องที่ยากชะมัดที่ใช้เซเทนที่สมบูรณ์แต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังสงสัยว่าทุกคนน่ะกำลังทำอะไรกันอยู่ในตอนนี้ ว่าแต่ท้องฟ้าที่นี่มีเมฆเยอะชะมัด หลังจากนั้นอิจิกะเธอนั้นก็ได้เดินเข้ามาแอตตานั้นก็เลยพูดขึ้นมานะว่าอิจิกะฉันควรจะเรียกแบบไหนดีเรียกว่าพี่ว่าน้องหรือว่าคุณตอนนี้ฉันอายุสิบแปดแล้วเธอล่ะอิจิกะก็เลยตอบกลับมานะว่าฉันอายุยี่สิบสี่นะแอตตาไม่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยตกใจแล้วก็บอกว่าฉันนึกว่าเราอายุใกล้กันซะอีกอิจิกะก็เลยบอกนะว่านายนะกำลังหลอกว่าฉันว่าเป็นเด็กเหมือนนายสินะ แอตตาก็เลยรีบพูดนะว่าไม่ใช่ซะหน่อยฉันแค่บอกว่าหน้าตาของเธอนั้นดูเด็กเท่านั้น งั้นฉันคงต้องเรียกเธอว่าพี่อิจิกะสินะ แต่ว่าอิจิกะก็บอกนะว่าไม่ต้องแค่อิจิกะก็พอ ท่านริวยะเนี่ยขอให้ฉันดูแลนายถึงจะเห็นแบบนี้ท่านริวยะน่ะก็เป็นคนที่มีงานยุ่งมากเขาปกครองดินแดนแห่งนี้ด้วยความสามารถของเขาโดยการใช้ดวงตาข้างขวาท่านริวยะเขาสามารถมองเห็นทุกอย่างแม้แต่การพูดคุยของเราในตอนนี้ แอตตาก็เลยบอกนะว่าเรื่องแบบนั้นน่ะมันไม่ดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อกันไปหน่อยหรือไง อิจิกะก็เลยตะโกนขึ้นมาเพราะลืมตัวพร้อมกับบอกนะว่านายมันโง่ชะมัดถึงแม้ว่าท่านริวยะจะไม่สามารถใช้อาคมได้ก็ตามแต่ว่าเขาคือคนที่สามารถรวมดินแดนแห่งนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้เขาคือผู้ที่มีปัญญาและทุกคนนั้นก็เคารพเขาและคนต่างชาติขี้แพ้อย่างนายนะเขาจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้แน่เพราะว่าท่านริวยะคือคนที่สุดยอดที่สุด และหลังจากที่อิจิกะได้สติเธอนั้นก็กลับมาเคร่งขรึมเหมือนเดิมและก็บอกนะว่าการที่คนที่ฉันนับถือแบบนั้นบอกฉันฝึกนายนะแม้ว่าฉันจะไม่ชอบนายก็ตามแต่ว่าเพื่อเขายังไงซะฉันก็จะทำตอนนี้เขาคือคนที่ฉันเชื่อใจมากที่สุด และมันไม่ใช่แค่การเคารพในฐานะโชกุนเขาคือคนที่ช่วยฉันไว้ตลอดและฉันมีหนี้บุญคุณต่อเขามากมายเลยแหละ แอตามันเห็นแบบนั้นก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็บอกนะว่าดูเหมือนว่าเขาแล้วก็หัวหน้ายามีเนี่ยจะเป็นคนที่สุดยอดทั้งคู่เลยแฮะ แถมทั้งสองคนนี้ยังมีคีย์ที่คล้ายกันอีกด้วยฉันเองก็เป็นหนี้บุญคุณหัวหน้ายามีเหมือนกันเขาคือคนแรกที่จำความฝันของฉันได้แถมยังเป็นคนที่สร้างเส้นทางฉันเดินไปได้อีกด้วย พี่ชายของเธอน่ะคือความภาคภูมิใจของหน่วยกระทิงดำแม้ว่าเขาจะหยาบคายแล้วก็โหดร้ายในบางครั้งก็เถอะนะ แต่ว่าจิกะเธอนั้นก็บอกว่าพอเถอะหยุดพูดถึงผู้ชายคนนั้นสักที อาตาก็เลยงงแล้วก็บอกนะว่าหมายถึงหัวหน้ายามีแน่นะเธอไม่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่ชายของตัวเองหรือไง เขาบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไปขึ้นฝั่งที่นาจากคอเวอร์หลังจากที่เรือนั้นอับปางในตอนที่เขาได้เดินทางไปตกปลา อิจิกะก็เลยบอกนะว่าที่ฉันรู้นะเขาก็เป็นแค่คนโกหกแล้วก็พูดเรื่องไร้สาระออกมาเท่านั้นเจ้านั้นมันก็แค่ขยะคือคนที่เลวร้ายที่สุดที่ฉันไม่อยากได้ยินเรื่องของเขา แอตาก็เลยพูดต่อนะว่าทำไมพูดแบบนั้นล่ะเธอเป็นน้องสาวเขาไม่ใช่หรือไง ก็จริงอยู่ที่บางครั้งเขานั้นหยาบคายแต่ว่านะ แต่ว่าแอตานี่ยังไม่ทันจะพูดจบอิจิกะนี่ก็ได้บอกนะว่าชายคนนั้นน่ะคือคนที่ทำลายล้างทั้งตระกูลของเรา และในตอนสุดท้ายแล้วก็จะได้เห็นนะว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวการย้อนอดีตของยามิและก็อิจิกะในวัยเด็กนั่นเอง โอเคและเนื้อหาตัวเต็มของ Black Clover ในตอนนี้ก็ได้จบลงเท่านี้นะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ